ก๊อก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 ฮัลโหลฮัลโหล วันนี้แม่งโคตรเหงาเลยอีดอก ก็ไปเที่ยวขึ้นดอยกับเพื่อนช่ำๆก็มีน้องฟ้องอีลิเตียอีกันลอก ไปเดี๋ยวไปดูกัน เออทำหน้าเอออีกละ
ว้าวสวัสดีทุกคนวันนี้เรามาดูกันว่าเราจะไปไหนกันว้าย มาละเราเริ่มต้นด้วยการเดินทางว้าสุดทรหดมากงงลมตีหน้าทุกคน ตายละ ไปแล้วค่ะไปแล้ว
ไปกันค่ะ
เราเริ่มต้นเดินทางไปที่ทางดอยสุเทพค่ะว้ายไปแล้วค่ะวันนี้แอบฝนตกหน่อยๆเนาะมาละรถแดงประจำเชียงใหม่ค่ะขอยัดแซงนะคะไปแล้วค่ะว้ายคุณพี่กระรอกค่ะกับคุณพี่โค้งมาละเรามาชมบรรยากาศของเชียงใหม่ในยามที่ฝนตกนะคะ บรรยากาศสวยมากทุกคนมาสัมผัสกันได้เลยนะคะ มาค่ะมาละน้องฟอง พี่พีมค่ะมาละ บรรยากาศสวยมากทุกคนเนี่ยอยากให้ดู ฮึบแอบเหนื่อยค่ะ <laughs> ว้า
ยุงยุงยุง
ย
อืมก็คือทุกคนที่นะคะเป็นม่อนผาดำก็คือมันฉ่ำบรรยากาศมันเลิศมากใครที่ยังไม่เคยไปนะคะก็ต้องไปริมรองรสดูบรรยากาศที่นั่นเลยนะคะอืม คือมีแต่หมอกอะไรใดๆแบบคือมันอบอบหน้าเลยอะเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันเป็นสปาหน้าทุกคนเออทำหน้าเอ๋ยอีกละกันลอกฉันนี่ก็ตลกตลอดทั้งคลิปมีแต่ตำนานเลยนะโอ้โห
มาค่ะเราเริ่มต้นด้วยการเดินทางแบบเหน็ดเหนื่อยนะคะคุณ
ก็คือที่เนี้ยทุกคนไม่เคยมาเลยเว้ยแก เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ฉันหรทดอดทนเดิน มาเดินอ่ะเดินเดินก่อนเดินก่อนอ่ะทุกคนอย่างน้อยปลายทางมันก็ต้องสวยเลยมั้งเนาะทุกคนเนาะ
ไปค่ะว้ายพอมาถึงปลายทางแล้วคุณว้ายวิวร้อยล้านของจริงค่ะมาดูสิบรรยากาศแบบทุกคนดูแบบคุ้มค่ากับการเดินทางจริงๆคุณดูหมอกดูอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอ้าว
วิวมันฉ่ำมาก นี่ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเนาะ
แต่ต้นอย่างสวย คนเยอะมากเลย กูสี่ก่อน อีโค้งเลยก่อน ฟ้องฟ้องไปอยู่พุ่นเหรอ ตรงนี้แหละฟิน โอ้ เอาเลยใครเอาบิ๊ก ครบครบหมดเลย
อันนี้ไม้กี่บาทคะ
สิบห้าค่ะ
สิบห้า นะคะอุ่นนิดนึงค่ะ ฮัลโหล ด้วยมากับเมียเหรอคะ อ๋อ
ไปได้เนี่ยฟ้องไอ้บ้าสจะ
เริ่มแก่แล้ว
ขึ้นด้วยกันมา
มาขึ้น เจ็บแข้ง
มาฮัลโหลครับ
คอนเกตครูสพม
ไปเลยฟ้องไปเอามัน